เอาก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่อง Echo เนี่ย เรามาคุยกันเรื่องธาตุกันก่อนไหม คือธาตุเกมนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันอยู่ 6 ธาตุนะครับ ก็จะมีธาตุน้ำแข็ง ธาตุไฟ ไฟฟ้า ลม แล้วแสง แล้วก็มืดนะ ซึ่งหลักการใส่ Echo แบบ basic เนี่ย มันก็อิงตามธาตุนั่นแหละ ก็คือถ้าตัวละครเนี้ยมันธาตุน้ำแข็งใช่ไหม เราก็ใส่เซต Echo น้ำแข็ง ตัวละครธาตุไฟก็ใส่เซต Echo ธาตุไฟ ตัวละครธาตุลมก็ใส่เซต Echo ลม ซึ่งถ้าถามว่าเราจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมัน damage เป็นธาตุอะไรเนี่ย เราก็มาที่หน้าตัวละครนะ มาที่ตรง Overview แล้วธาตุเนี่ยมันก็จะบอกตรงข้างๆชื่อนะ ด้านซ้ายชื่อของตัวละครตัวนั้นในเขียนไหมกาซิโออันเนี้ยน้ำแข็ง ไออย่างน้องวอลิน่าเนี่ยก็จะเป็น damage แสงใช่ไหมไออย่างพี่ชาวคาโลเนี่ยก็จะเป็น damage ไฟฟ้านะครับผมก็จะมาดูตรงนี้แบบง่ายๆเลยนะครับผม แล้วมันก็จะมีเซต Echo อยู่ 3 เซตนะครับที่มันไม่ตรงกับธาตุไหนธาตุหนึ่งเลยนะครับผม ก็คือเป็นเซต Heal แล้วก็ Moonlit แล้วก็ Lingering นะครับ ก็จะมาอธิบายสำหรับเซต Heal ก่อนนะ ก็จะเป็นเซตที่เอาไว้ใส่กับตัวละครก็ตามชื่อเลย เอาไว้ใส่กับตัวละครที่เอาไว้ heal นะครับ ก็อย่างเช่นชอคิปเปอร์เวอรีน่ายูฮูแล้วก็ไปจือนะครับ 4 ตัวนี้ ส่วนเซต Moonlit เนี่ย เซต Moonlit ก็จะเอาไปใช้กับพวก Sub DPS นะครับผม ส่วน Sub DPS คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปอธิบายกันในคลิปหน้านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเซต Lingering นะครับ หรือว่าเซต ATK นะครับ เรียกกันสั้นๆ ก็จะเป็นเซตที่เอาไว้ใส่ได้ทุกตัวนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยต้องมี skill outro ที่สร้าง damage ได้นะครับผมถึงจะใส่เซตนี้คุ้มนะ และก็มาถึง 5 เซตใหม่เซตสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นเซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน Wuthering Waves 2.0 นี้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่บอกให้มันเยอะเกินไปนะเดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อ แต่ว่าผมจะสรุปให้ฟังเลยว่าเซตไหนเนี่ยเหมาะกับตัวละครตัวไหนนะครับ โดยเซตแรกเนี่ยเซต Forty เนี่ยก็จะเหมาะกับน้องคาร์ลอตต้านะครับผมเป็นเซตที่ใช้กับคาร์ลอตต้าโดยเฉพาะนะครับ เซตต่อไปนะครับเป็นเซต Eternal นะก็จะเป็นเซตแสงใหม่นะก็จะใช้ได้กับ Rover แสงแล้วก็น้องโฟบี้ในอนาคตนะครับ เนื่องจากว่าไอเซตแสงใหม่เนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ต้องติดเป็น Spectro Fizzle นะ ก็คือตอนนี้ใช้ได้แค่ Rover กับน้องโฟบี้นะครับ ต่อไปเป็นเซต Midnight นะก็คือเป็นเซต Moonlit ใหม่นะที่เราเรียกกัน ตอนนี้ก็ใช้ได้กับน้องล็อกเชียนะครับผมในปัจจุบัน และก็มาถึง 5 เซตใหม่เซตสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นเซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน Wuthering Waves 2.0 นี้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็อย่างเช่นน้องจือจือนะ ส่วน damage นอกสนามเนี่ยมัน